โอเคสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พูดไปขับไปนะครับ ชื่อรายการภาษาอังกฤษอะไรวะ Talk with Life ปะ <laughs> Life with Talk ที่อย่างผมจำไม่ได้นะ แต่ EP ที่3มั้ง ก็ตอนนี้อยู่ไอคอนสยามครับ มาทำงาน แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำงานต่ออีกที่หนึ่งก็คือที่เซ็นทรัลเวิลด์ ก็วันนี้มาอยู่กับ GD 110 นะครับ เพราะว่า Triumph เอาของมันไม่ได้นะ ผมต้องแบกของชิ้นใหญ่มาห้างแล้ว ตัว GD จะสะดวกกว่านะครับ เนื่องจากของเป็นชิ้นใหญ่เนาะมันต้องมัดเบาะแบบว่ามอไซค์มานะ มันต้องมัดเบาะมอไซค์มาแล้ว Triumph ผมไม่สะดวกถอดตูดมดนะ <laughs> แล้วมันก็รถสูงด้วยอันนี้รถมันเตี้ย control ง่ายเบาะมันเรียบนะครับ ก็เลยเอาเป็น GD มาวันนี้ แต่ว่าผมลืมมาถุงมือมา เรารีบออกมาจนลืมใส่ถุงมือนะขี้เกียจเข้าเดินกลับเข้าไปเอาในออฟฟิศก็เลยแบบอ่ะไม่เป็นไรวันนี้ ต้องขออภัยที่ต้องเห็นมือนะ ปกติผมจะขับโดยการใส่ถุงมือตลอดนะ เพราะว่ามันจะช่วยของเราเรื่องของ มือไอความเจ็บความสั่นตรงเนี้ยเพราะว่ารถผมอะทุกคันมันจะสั่นหมดเพราะว่าเราจับแฮนด์ที่ไอที่โช้คอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ หัวข้อในวันนี้นะครับ จะเป็นหัวข้อจะมาเล่าให้ฟัง ที่ผมไปลงงาน Track Day มากับงาน Fast Track นะครับ Weekend Riding นะเป็นสนามที่ 4 ของปีนี้นั่นเอง ก็ผมอ่ะ เท่าที่ผมติดตามงานนี้เนี่ยเขาแบบมีมานานแล้วนะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามีมากี่ปีแล้วนะ แต่ว่าทุกๆปีเนี่ยเขาจะจัดปีละ4สนามนะครับ ก็เรียกว่าแทบจะทุกไตรมาสเลย ซึ่งงานนี้เนี่ย มี Triumph เป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับTriumph กับ Honda แล้วก็แบบแบรนด์อื่นๆอะไรเงี้ย ที่เป็น DID IRC ที่เป็นสนับสนุนในงานครั้งนี้เนาะ ซึ่ง Triumph ก็สนับสนุนด้วยเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลัก Triumph ก็จะมี เขาเรียกอะไรนะมีเงินช่วย support ให้ลูกค้านะครับ ที่อยากมาลงงานนี้ ใครที่เป็นลูกค้า Triumph เนี่ย Triumph จะ support ค่าสมัครเนี่ยจาก 2,900 หรือ 2,400 นะครับ ก็ประมาณ 500 นั่นแหละ ไม่ทัน เขาก็จะสนับสนุน500 บาทจากราคา 2,900 จริงๆมันคือค่าสนับสนุน 1,000 แล้วจะเหลือ 1,900 แต่ว่า Triumph เขาจะคิดเพิ่มอีก500เพราะเขาเปิดโรงแรมแยกนะครับลูกค้า Triumph ก็จะได้โรงแรมแยกเนาะอีกที่หนึ่ง ก็ VIP ประมาณนึง <laughs> แล้วก็รอบ จะมีรอบให้ลงอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายกันในวันแรกนะครับก็ วันแรกเนี่ยผมก็นัดเจอกับพี่ๆ Triumph ที่เขาแบบอยู่โซนสมุทรปราการนะพอดีพี่เขามีการ นัดกลุ่มมาให้ไปจอยกันนะครับแบบว่าใครที่อยู่โซนสมุทรปราการบางนาอะไรเงี้ยให้ไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปรวมตัวกันที่ปั๊มบางจากแถวแถว จาร์ดนะฮะจาร์ดเออร์เบิร์นศรีนครินทร์นะฮะ ก็มีพี่อาร์ตมีพี่รันพี่หมูนะที่ผมไปเจอเนาะพี่อาร์ตขับ Street Twin 900นะฮะแล้วก็พี่หมูขับ Speed Twin 1,200นะฮะ เป็นตัวยังไม่ใช่ตัวหัวกลับแล้วก็มีพี่รันนะฮะขับตัว Speed Triple 1,200 RS นะครับตัว Pro Arm 1,200 Pro Arm นั่นเองนะฮะเป็น naked ตั๊กแตนคันใหญ่นั่นเอง ก็เดินทางกันอยู่ที่ประมาณ100ยืนพื้น120ถึง140ประมาณนี้ครับตามความเหมาะสมของช่วงถนน แล้วก็ไปรับสมาชิกเพิ่มกลางทางเนาะก็จะมีพี่คนหนึ่งผมไม่มั่นใจชื่อขออภัยนะครับแล้วก็อาร์มี่นะครับไปรับที่พอตาโก้แล้วก็ขับกันไปที่สนามแก่งกระจาน ในช่วงเวลาประมาณออกเดินทางประมาณ6 โมง 6 โมงครึ่งอะไรอย่างนี้ถึงสนามก็8 โมงครึ่งโดยประมาณนะ มีแวะกินข้าวก่อนอะไรก่อนเข้าแล้วก็ไปเจอพี่น้ำที่ระหว่างทางพอดีนะพี่น้ำกับพี่จอยนั่นเอง ซึ่งพี่น้ำกับพี่จอยเป็นใครก็คือ ถ้าใครยังจำคลิป งานของ ศูนย์รามนะฮะ ที่จัด400ซีรีส์เนาะพี่น้ำกับพี่จอยเขาก็มาร่วมงานนี้เนาะ พี่น้ำเนี่ยปกติขับตัว Tiger ผมไม่มั่นใจว่า900หรือ 1,200นะฮะ แต่ว่า Speed 400เนี่ยก็คือซื้อมาให้พี่จอยใช้กันเนาะพี่จอยจะใช้เป็นหลัก แต่ว่างานนี้ก็เขาจะเอามาแค่ Speed 400อย่างเดียวนะครับเพราะว่า เหมือนพี่น้ำก็ยังไม่เคยลงสนามพี่จอยก็เลยยังไม่ลงสนามตอนที่ผมได้คุยนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาลองเชิงดูก่อนเดี๋ยวไว้ที่สนามหน้าเดี๋ยวค่อยให้พี่จอยลงเองเดี่ยวๆอะไรอย่างนี้ ก็นี่แหละครับก็สมาชิก400เนี่ยในงานนี้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 4-5 คันนะครับแต่ว่าถ้าที่ผมรู้จักเนี่ยจะมีอยู่เนี่ยครับมีอาร์มี่สแคมเบอร์400มีพี่น้ำพี่จอยแล้วก็พี่คนหนึ่งนะพี่อำพลนะที่ไปเจอบนยอดเขาแด่น แล้วก็เป็นพี่อีกท่านหนึ่งขับ Speed สีน้ำเงินผมไม่ทราบนะฮะอันนี้ไม่รู้จักแต่ว่าก็ได้เจอในงานนี่แหละในกลุ่ม Triumph ในการขี่ให้รอบด้วยกันรอบขี่ด้วยกัน ในงานวันแรกเนี่ยครับตอนเช้าเนี่ยเราก็ เป็นการฟังบรรยายก่อนนะ จะเป็นการฟังครูพี่เบิร์ดนะครับ <coughs> ครูพี่เบิร์ดเขาก็จะบรรยายว่าเป็นการสอนนั่นแหละสอนบรรยายในเชิงทฤษฎีนิดนึงไม่ลึกก็คือจะบอกว่าลายนี้ให้เข้ายังไงสนามนี้อย่างเงี้ยแต่ละโค้งแต่ละโค้งให้เข้าลายยังไงก็จะมี pylon วางกันลายไว้ให้อะไรเงี้ยเพื่อให้ทุกคนแบบว่าขับไม่ทับลายกันแล้วจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะฮะเพราะว่าในงานนี้เนี่ยมันจะเป็นงานในเชิงของการแบบฝึกขี่เนาะไม่ใช่เน้นไม่ได้เป็นงานแข่งขันหรืออะไรแบบนั้นนะฮะ ก็จะเป็นเน้นแบบว่าให้ขี่สนุกสนุกในสนามอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่า ให้แบบว่าไปจริงจังในสายแบบการแข่งขันอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าใครอยากไปสายนั้นก็ได้นะครับในช่วงขี่ free run อะไรอย่างนี้ แต่ช่วงที่เขาให้แบ่งเป็นรอบก็จะประมาณนี้ให้ทุกคนขี่ตามลาย ก็ฟังครูพี่เบิร์ดบรรยายไปอยู่ประมาณชั่วโมงนึงครับประมาณนั้นประมาณเกือบ 10 โมงก็ได้เริ่ม ลง track กันนะฮะโดย track เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นรอบนะครับตาม CC แล้วก็ตามกลุ่มนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะมี เป็นกลุ่ม 300-500 ซีซีเนาะซึ่งกลุ่มนี้ผมก็ลงได้นะครับมันก็จะรวมทุกค่ายทุกแบรนด์เลยทั้ง Big Scooter พวก Forza X Max แล้วก็แบรนด์อื่นๆนะครับNinja R3 นู่นนี่นั่นแล้วที่ในคลาสนี้เนาะซึ่งผมเป็น Triumph เล็กสุดซึ่งเป็น Triumph ตัวเดียวด้วยนะที่สามารถลงในคลาสนี้ได้นะฮะถ้าเป็นตัวอื่นเขาคือเขาก็รอลงรุ่น Triumph หรือว่ารุ่นตัวพันอย่างเดียวเนาะ เขาก็จะแบ่งเป็นรอบ 300-500 ซีซี Triumph Group 1 Triumph Group 2 Triumph Group 1 Triumph Group 2เนี่ยก็แบ่งตามไอ้นี่นะครับเขาทางก่อนไปถึงวันงานเนี่ย Triumph เขาจะโทรมาถามว่า เราให้คะแนนตัวเองเนี่ยเท่าไหร่ เต็ม 5 ให้เท่าไหร่ผมก็ตอบไปว่า 3.5 นะประมาณนี้ ซึ่งถ้าใครอยู่ประมาณ 3 3.5 นี้ก็จะอยู่ในกลุ่ม2นะแต่ถ้าใครตอบว่า 4 หรือ 5 เนี่ยก็จะได้อยู่กลุ่ม1นะก็จะแบ่งแบบตามฝีมืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เรื่องของ CC ด้วยแหละเรา CC เล็ก400 400ซีรีส์ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้หมดเลยนะฮะ ลงกรุ๊ปก็ลงไปก็รอบหนึ่ง10 นาทีครับผมก็ได้ลงประเดิมกับนั่นแหละ300-500 ซีซีนะ ก็ไปขี่เล่นกันแล้วก็10 นาทีเนี่ยวิ่งได้ประมาณ 4-5 รอบนะครับเพราะว่ารอบหนึ่งจะใช้เวลาไม่เกิน2 นาทีประมาณนั้น ก็นั่นแหละครับ แล้วก็พักแป๊บหนึ่งก็จะเป็นกรุ๊ป1 Triumph group 1ซึ่งผมอยู่กรุ๊ป2ผมก็รอแล้วก็ลงอีกนะฮะซึ่งมันจะสลับลงอย่างเงี้ยอยู่ประมาณทั้งวันในช่วงในวันนั้นจะลงอยู่ประมาณ4 รอบเอ้ย6 รอบนะครับที่ผมได้ลงอ่ะ ก็เท่าไหร่อ่ะ6 6 4 24ตีไปกลมๆ6 4 24เท่ากับว่าวันนั้นผมวิ่งไป20กว่ารอบแล้วในวันแรกนะยังไม่รวม free run อีกนะครับเพราะมี free run ตอนเย็นอีกกี่วิ่งกี่รอบไม่รู้ แล้วก็เขาจะเป็นช่วงพักเที่ยงเนี่ยก็จะมีช่วงให้ test drive นะฮะซึ่งรถที่ test drive งานนี้เนี่ยก็จะเป็นHonda CBR 650 RE Clutch นะครับ กับ Triumph เอามา2คันก็คือ Speed 400 นะครับแล้วก็เป็นSpeed Triple 1200 RS นะฮะเป็น Pro Arm Naked นะฮะ ซึ่งสนามที่แล้วเนี่ยจะเป็น Daytona มาให้ลองครับถ้าจำไม่ผิดเนาะจะเป็น Triumph เอา Daytona มาแต่ว่าเหมือน เนื่องจาก Triumph ของ Honda เป็นผู้สนับสนุนร่วมกันเนาะผมว่าเขาคง เขาเรียกนะให้คิวให้แบ่งคลาสกันมาแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอา Daytona กับ 650 มาด้วยกันมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการเทียบคลาสมากเกินไปนะครับเนาะ ผมว่าเขาก็คงเป็นการให้เกียรติกันเนาะแล้วก็แบบว่าไม่เอาตัว test drive มาชนกันเนาะก็ 650R นะครับเอามาให้ลองก็ ผมได้ไปลอง 650R ไปครับเพราะว่าตัว 1,200 RS เนี่ย ไม่แบบว่าคิวแน่นเลยนะคิวแน่นมากๆเลยมีแต่คนไปลอง 1,200 RS กับ Speed 400 เลยนะครับ 650R ไม่มีใครลองผมก็เลยอ่ะเปิดประเดิมให้เลยนะฮะก็ไปลองนะแล้วก็มีอาร์มี่ตามมาลองด้วยกันนะ ต้องบอกว่า E-Clutch อ่ะเป็นรถที่ขี่ง่ายมากๆนะ <laughs> อันนี้ผมแบบประทับใจนะ มันแบบว่าอย่างพวกเอาเราพูดถึงหลายๆคนจะบอกว่าขี่เหมือนเวฟใช่ปะแบบว่าเข้าเกียร์เหมือนเวฟเนี่ยแต่ผมจะบอกว่ามันขี่ง่ายกว่าเวฟอีกนะครับ <laughs> คือที่ต้องบอกเงี้ยคือเวลาอย่างเวฟอะเวลาเราเข้าเกียร์เราตบเรา อะไรนะเราตบเกียร์เราต้องยกคันเร่งก่อนนะครับยกคันเร่งแล้วก็เปิดตบเพิ่มเกียร์ถูกไหมครับแต่ว่าตัว E-Clutch อะ ไม่ต้องยกคันเร่งเลยนะครับเปิดเกียร์ได้เลยนะเหมือนมี Quick Shift ที่แบบทำงานได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ Quick Shifter ทั่วไปเนี่ยเขาจะทำงานในให้เขาจะแนะนำให้ทำงานในรอบสูงๆนะแบบว่า 4,000 รอบ 5,000 รอบขึ้นไปอะไรอย่างนี้เนาะหรือ 6,000 รอบขึ้นไปอะไรเงี้ยผมจำไม่ได้นะแต่ว่า ในของ Honda เนี่ย จะวิ่ง 500 รอบหรือ 1,000 รอบเนี้ยก็แบบ ไม่ต้องยกคันเร่งก็ได้นะครับใช้ไปเลยนะครับเดี๋ยว E-Clutch มันจะจัดการตัวมันเองนะฮะ แล้วแบบระบบเบรก smooth ดีชอบ <laughs> อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัว ยอดเยี่ยมเลยฮะ แล้วก็ผมไปงานมอเตอร์โชว์มาล่าสุดไอ้เมื่อวานเนี่ยก็ได้ไปคุยที่บูธดูเขาก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยเขา จะยกเลิกไอ้นี่แล้วนะครับยกเลิกเป็นคลัตช์ธรรมดาแล้วทุกๆ650 650ทุกๆตัวต่อไปเนี่ยเขาจะให้เป็นตัว E-Clutch มาหมดเลยเนาะก็จะเป็นราคานั้นหมดเลยก็จะไม่มีให้แบบว่าไอ้ซื้อแยกแบบไม่มี E-Clutch แล้ว โอเคครับก็จบไป test drive ก็จะประมาณนี้ทีนี้ก็เป็นช่วงบ่ายก็จะเข้าสู่การวิ่ง Hot Lap Challenge โอ้ยเดี๋ยวนะ Hot Lap Challenge คืออะไรนะครับ Hot Lap Challenge เนี่ยก็คือการแข่งจับเวลานั่นเองครับก็คือจะเป็นการแบบว่า ให้ตามสมัครใจเนาะใครอยากลง Hot Lap ก็มาลงทะเบียนแล้วก็ขี่กันให้แบ่งรางวัลเป็นตามรุ่น เขาจะปล่อยไปทีละคันนะครับรอบหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ4คันก็จะปล่อยให้ทีละคันแล้วก็ทิ้งช่วงกันครับ จะให้วิ่ง วอร์มก่อนรอบหนึ่งนะครับแล้วก็พอเราผ่านเส้นชัยในรอบที่2เสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มจับเวลานะครับ แล้วก็เวลารอบที่2จะเป็นการจับเวลาจริงนะครับแล้วก็มาดูกันว่าใครได้เวลาดีที่สุดตามคลาสนั้นๆนะฮะ แล้วก็จะมีถ้วยรางวัลในตอนเย็นนั่นเอง ซึ่งผมได้ที่4นะครับ <laughs> ผมวิ่งได้นะครับ1นาที48วินาทีนะครับ ห่างกับที่3วิเดียวครับห่างกับที่3วิเดียวที่3เนี่ยได้1นาที47วินาทีนะครับในคลาสของ300ถึง500ซีซีอะเนาะ ซึ่งที่3เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็น R3 นะครับ ที่2เนี่ยน่าจะเป็น Ninja 400มั้งหรือผมไม่มั่นใจรุ่นนะครับเป็น โอ้ยโอ้ยไม่เปิดไฟเลี้ยวเราลุง น่ะเบอร์เนี่ยเจอลุงเมื่อกี้ เอามา <laughs> ที่2วิ่งได้1นาที45ครับถ้าจำไม่ผิดนะ1นาที45วินาทีนะครับแล้วก็ที่1เนี่ยวิ่งได้1นาที42วินาทีนะผมถ่ายรูปไว้อยู่เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูนะ ก็เรียกว่าทำเวลาดีมากๆเลยครับ เพราะเวลาที่เขาใช้เนี่ยเกือบเท่าตัวพันเลยนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสนามหน้าเดี๋ยวเราเอาใหม่ก็สนุกสนุกกันไป วิ่งได้ต่ำกว่า2นาทีนี่ก็พอใจแล้วงานนี้ ก็นั่นแหละครับแล้วทีนี้ก็จะปล่อยเป็น Hot Lap Challenge ทุกๆรุ่นนะครับก็ปล่อยก็ดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆจนถึงประมาณสัก4โมง ก็จบงานแล้วก็ในวันแรกก็จะปล่อยให้ free run จนถึง5โมงแล้วก็ค่อยแยกย้ายกันก็กลับที่พักนะ ทีนี้ที่พักอะทั้งทุกที่ไอของ กลุ่มอื่นที่ไม่ใช่ Triumph เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับแล้วก็จะมีงานเลี้ยงที่ที่พักผมจำชื่อไม่ได้เนี่ยแหละแต่มันจะเป็นของ ทางกลุ่มอื่นเนาะที่เขาพักกันก็จะมีเวทีมีโต๊ะจีนอะไรประมาณนั้นนะ ก็มีอาหารฟรียกเว้นเหล้าเบียร์ซื้อกันเอง โอ้ยเมื่อกี้เผลอ <laughs> ขอโทษนะฮะเผลอตามคันท้ายขออภัยขออภัย ก็ช่วงบ่ายก็จะมีเป็นอาหารโต๊ะจีเป็นนั่นแหละเป็นแบ่งแล้วก็เป็นงานประกาศรางวัล ก็จะแบ่งรางวัลตามถ้วยที่บอกไปเมื่อกี้นะก็ Hot Lap Challenge ใครได้รางวัลที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปแล้วก็มันจะมีรางวัลที่ไม่ใช่ Hot Lap Challenge ด้วย ซึ่งเป็นรางวัลที่ครูฝึกเขาจะคอยเฝ้ามองตลอดเวลาในระหว่างวันที่เราขี่นะครับในแต่ละรอบที่ลงอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบว่ารางวัลที่แบบสำหรับคนที่เข้าลายขี่ดีอะไรอย่างนี้ อย่างผมก็ได้รางวัลเหมือนกันครับในกลุ่มของ Triumph นะได้รางวัลเป็น Best Newcomer นะ ถ้าแปลตรงตัวก็คือ ผู้มาเยือนนั่นเองนะ ผู้มาใหม่นั่นเองนะ ขี่ดีอะไรอย่างนี้ ก็ขอบคุณนะขอบคุณกรรมการแล้วก็ที่ ขอบคุณ Triumph ที่มอบรางวัลให้นะฮะ ก็จะมีที่1 2 3ของ Triumph แล้วก็จะเป็นผมได้ที่1แล้วก็พี่ที่2เนี่ยเป็นพี่ไทเกอร์660นะครับแล้วก็พี่ที่3เนี่ยเป็นพี่บ๊อบเปอร์ หรือสปีดมาสเตอร์วะน่าจะบ๊อบเปอร์ เป็นบ๊อบเปอร์นะครับก็ได้รางวัลผู้มาเยือนกันนะก็คือแบบมาครั้งแรกอะไรอย่างนี้ไม่เคยมาอะไรอย่างนี้เนาะขี่ได้ดีขี่ตามลายที่เขาสอนอย่างนี้ แล้วก็นะครับก็จะ ที่เหลือก็นั่นแหละปาร์ตี้เฮฮาไปมีวงวาไรตี้มาเล่นดนตรีให้นะครับก็ปล่อยไปตามดำเนินการนานท้องเรื่อง จนถึงประมาณตั้ง 4-5 ทุ่มอะไรก็แยกย้ายกันนะผมก็แยกตัวมาตั้งแต่ประมาณ4 ทุ่มเนาะ ก็มานอน ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งวันที่2นะครับก็จะ ช่วงเช้าเนี่ยก็จะปล่อยให้ free run ก่อนรอคนอื่นมาครบปุ๊บพอทุกคนมาครบปุ๊บ ก็จะเข้าสู่การเรียนเชิงปฏิบัตินะครับก็คือการเรียนโค้งนั่นเองนะ ซึ่ง เขามีเหตุผลนะครับมันมีเหตุผลที่ทำไมเขาไม่สอนในวันแรกนะ ครูพี่เบิร์ดเขาให้เหตุผลอย่างนี้นะครับว่าที่วันแรกอ่ะที่บอกให้แค่เข้าลายอย่างนี้เฉยๆอ่ะแบบว่าไม่ได้ให้บอกว่าต้องแบบใช้สายตายังไงใช้เกียร์อะไรหรืออะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยเขา กลัวกังวลนะฮะกลัวแบบการขับเรามันจะกังวลมากเกินไปในวันแรกเนาะเขาก็เลยปล่อยแบบตามฝีมือเราที่เรามีเลยให้ขี่แบบว่าตามเราเลยตามใจเราเลยอะไรเงี้ยแล้ววันที่2เนี่ยถึงค่อยมาสอนนะฮะ ซึ่งก็จะสอนทั้งหมดเนี่ย3โค้งนะครับ เริ่มที่โค้งแรกเนี่ยเดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพให้ดูด้วยนะ โค้งแรกเนี่ยก็จะเป็นโค้งตรงก่อนเข้าเส้นชัยนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัย ก็โค้งนี้จะมีความกว้างหน่อยนะฮะ ความกว้างแล้วก็แคบเป็นโค้งเรียกว่าหักศอกเลยแหละ เพราะว่ามันโค้งนิดนึงปุ๊บ หักมามันจะเป็นทางตรงเลยนะมันไม่ได้แบบค่อยๆโค้งอันนี้ก็จะมีลายให้เข้าอยู่เนาะ ก็ลองดูตัวอย่างที่อาจารย์เขาสอนนะครับผมไม่สอนแล้วกันนะเดี๋ยวสอนถูกสอนผิดลองดูคร่าวๆบรรยากาศ แล้วก็ทีนี้ โค้งถัดไปเป็นโค้งหัวกอไก่ โค้งนี้ก็มีความยากอยู่นิดประมาณนึงเพราะว่ามันจะเป็นโค้งต่อเนื่องหลายโค้งนะฮะ ตรงโค้งกอไก่เนี่ยมันจะเป็นเนินด้านบนเนาะ แล้วก็จะเป็นโค้งแบบว่าสลาลอมนิดนึง ก็จะมีการสอนเหมือนกันให้ใช้สายตายังไงให้เข้าลายไหนประมาณไหนนะเขาจะมีไพลอนวางไว้นะไพลอนก็คือกรวยนั่นเองนะ ผมจะในที่นี้จะเรียกว่าไพลอนนะฮะเพราะว่าเรียกตามอาจารย์นะ เรียกตามครูฝึก ก็ดูบรรยากาศคร่าวๆไปครับผมไม่สอนเพราะว่าเดี๋ยวสอนถูกสอนผิด <laughs> ประมาณนั้น แล้วก็ทีนี้โค้งสุดท้ายก็จะเป็นโค้งตรงยูเทิร์นครับก่อนเข้าโค้ง high speed นั่นเอง ก็โค้งเนี้ยผมให้เป็นยากที่สุดในสนามนี้เลยนะสำหรับผมนะ แล้วก็สำหรับหลายๆคนด้วยนะ <laughs> เพราะว่า ขี่ ลงเนินมันเป็นทางที่ลงเนินยาวๆนะครับ ลงเนินยาวๆมาเนี่ยความเร็วได้แบบจะซัด105 106เรียงได้เลยนะครับแต่ว่าทีนี้มันต้องรีบเบรกแล้วก็ เตรียมตัวเข้ายูเทิร์นมันเป็นเนินลงมามันต้องใช้เบรกค่อนข้างเยอะ ต้องใช้เกียร์ให้ถูกใช้เบรกให้เป็นนะ ก็อันนี้เขาก็จะบอกลายเนาะว่าให้มองยังไงนะครับ ก็ลองดูบรรยากาศคร่าวๆครับว่าลายนี้เขาให้ฝึกยังไงประมาณนี้ มันก็นั่นแหละครับจะเป็นประมาณนั้นสำหรับการฝึกโค้งนะครับแล้วก็ทีนี้เขาก็จะให้ปล่อยให้ free run เล่นเล่นละทั้งวันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ระหว่างวันช่วงพักเที่ยงก็มีให้รางวัลสำหรับคนที่เรียนโค้งตอนเช้าได้ดีด้วยนะฮะพี่อาร์ตก็ได้ไปนะ <laughs> แบบว่าถูกใจครูฝึกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ถ้วยรางวัลไปอีกนะฮะ แล้วก็จะเป็นการขี่เล่นกันนะฮะทีนี้ก็จะไม่จำกัดซีซีละ free run นี่แบบว่าก็ใครอยากลงก็ลงเลยนะฮะ ซึ่งผมบอกเลยทั้ง2วันเนี้ยผมลงร่วมๆกันอะ ประมาณเกิน50รอบอะเพราะวันแรกเนี่ยผมมั่นใจว่าวิ่งเกิน30รอบแน่ๆวันที่2นี้ยิ่งไม่ต้องนับเลยเผลอๆอาจจะเกิน60รอบด้วยซ้ำนะสนามนี้เนี่ย <laughs> คือวิ่งเยอะมากแล้วผมวิ่งจนคุ้มเงินค่าสนามเลยอะ เพราะรอบๆหนึ่งเนี่ยวิ่ง free run รอบหนึ่งก็จะวิ่งอยู่ประมาณสัก10กว่านาทีอะไรเงี้ย ก็แล้ววิ่งประมาณสัก 4-5 รอบแล้วก็พัก 4-5 รอบแล้วก็พักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ปล่อยเขาก็จะปล่อยให้วิ่งจนถึง5 โมงเย็นเลยครับ ก็จะมีช่วงประมาณหลังบ่าย 3เขาก็จะเก็บ pylon ออกแล้วทีนี้ก็อยากแบบ วิ่งเกินลายแบบว่าอยากทดสอบตัวเองว่ายังไงเนี่ยก็ลองดูเลยแต่ผมรู้สึกว่าลายที่ครูพี่เบิร์ดเขาสร้างไว้นะที่ครูฝึกเขาสร้างกันไว้ให้เนี่ยเป็นลายที่ทำเวลาได้ดีที่สุดในสนามนี้แล้วนะสำหรับผมนะผมมองว่าในโจทย์ของเราตัดเรื่องการแข่งขันออกไปนะครับเพราะว่าการแข่งขันในสถานการณ์จริงเนี่ยมันมีรถหลายคันที่แบบว่าแย่งลายกันเนาะอันนั้นก็ต้องไปดูหน้างานแต่ว่าเอาที่ว่าแบบไม่มีคู่แข่งขันเนี่ย ลายที่เขาวางไว้ให้เนี่ยมันทำเวลาได้ดีนะฮะผมชอบอยู่นะ แต่พอเขาเอากลวยออกปุ๊บผมทำเวลาได้ช้ากว่าลงกว่าเดิมอะ <laughs> ไม่มีกลวยให้มองมันไม่มีกลวยแบบว่าเป็น guideline ให้อะไรเงี้ยแล้วก็หลุดลายนิดหน่อยมันก็ทำเสียเวลาไปนะฮะ ซึ่งนะ คนเขาจะเริ่มทยอยกลับกันเลยนะครับช่วงบ่าย 3บ่าย 4เนี่ยบ่าย 3เนี่ยบ่าย 3 ครึ่งนี่แบบไม่มีใครลงสนามเลยนะนอกจากผมนะ <laughs> ผมลงสนามต่อนะครับจนถึง4 โมงนะผมเป็นคนสุดท้ายที่ออกจาก track นะฮะ <laughs> คือคนอื่นนะเก็บรถอะไรกลับกันไปหมดแล้วนะมีผมนะครับลงทิ้งท้ายตอน4 โมงนะแล้วก็ออกแล้วก็กลับนะฮะ มันก็คือคลิป ที่ผมลงครั้งสุดท้ายก็คือคลิปที่ผมลงไอสนามไปนั่นแหละที่เห็นที่ลงมาในช่องล่าสุดนั่นแหละนั่นคือคลิปที่ผมลงรอบสุดท้ายนะฮะก็ตามเวลาเท่าที่เห็นนะตามที่เห็นเลยเวลาทำออกมาได้เฉลี่ยแล้ว1 นาที 50 วิครับ ก็อยู่ในระดับพอใจฮะ แล้วก็ ผมก็ออกจากสนาม 4:30 ไปขี่เล่นในแก่งกระจานหน่อยฮะวนขี่เล่นหน่อยก็ไม่หน่อยแหละ60 กว่าโลอ้อมแก่งกระจานเล่นนะฮะแล้วก็วนเข้ามาที่ปั๊มเดิมนะตรงหน้าสนามแล้วก็กินข้าวแล้วค่อยเดินทางกลับกรุงเทพนะฮะ วันนั้นก็ถึงบ้านประมาณสัก 2 ทุ่ม 3 ทุ่มประมาณนั้น ก็โดยรวมแล้วประทับใจครับผมว่าเป็นงานเนี้ยเป็นงานที่คุ้มนะครับ มันแบบคือถ้าใครอยากลองขี่ในสนามอะไรเงี้ยผมว่าโอเคนะ ค่าใช้จ่ายไม่สูงนะครับมีแบบว่า เนี่ยรวมแบบว่าค่าโรงแรมรวมค่าอาหารนะครับ ก็จะมีแค่ไม่กี่มื้อที่เราต้องซื้อเองเนาะแต่ว่าอาหารก็อาจจะไม่ได้หรูอะไรขนาดนั้นนะฮะ อุ้ย อาหารที่เขาเอามาให้ก็อาจจะไม่ได้หรูอะไรเวอร์วังนะแต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะอ่ะฮะ ก็ลองดูครับลองติดตามที่เพจFast Track Weekend Riding ดูนะครับ ก็เขามีทุกๆปีนะฮะแล้วก็ปีหนึ่งมีหลายสนามครับลองติดตามกันดูเนาะมีรูปสวยๆให้ด้วยนะครับนี่ผมได้มาหลายรูปเลยเดี๋ยวขึ้นโชว์ให้ดู ก็ขอขอบคุณผู้จัดงานนี้นะขอบคุณ Triumph ด้วยนะฮะที่แบบว่าสนับสนุนผมว่าเยี่ยมเลย ฮะก็มีพี่ตั้มนะ จากทีมงาน Triumph เนาะแล้วก็พี่ชินที่มอบรางวัลให้นะครับซึ่งผมไม่รู้นะว่าพี่ชินเป็นใครตอนแรกนะผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่าอ๋อพี่ชินเขาเป็นเจ้าของบริษัท Triumph Thailand นี่เองนะถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวแทนเป็นแบบว่า เขาเรียกนะ head สุดของ Triumph ในไทยแล้วกันประมาณนั้นดีกว่าที่ไม่ใช่ศูนย์ dealer นะ ต้องแยกกันนะ Triumph Thailand กับศูนย์ dealer ก็จะแตกต่างกันนะครับก็คือเป็นแบบว่าไว้คอยแบบปล่อยประสานกับทาง Triumph Global อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ปล่อยรถให้ dealer เอาไปปล่อยอะไรประมาณนี้ ก็ครั้งหน้านะครับรอบนี้ผมก็เป็นครั้งที่2ที่ผมได้มาลงในสนามนี้เนาะซึ่งตอนต้นปีผมได้ลงกับงาน ขี่รถเก่าเราทำได้เวลาแค่ประมาณสัก2 ทุ่ม2 นาทีครึ่งนะ รอบนี้ผมตั้งใจว่าวิ่งให้ได้ต่ำกว่า2นาทีซึ่งก็เป็นไปตามที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ไม่เสียดายครับงานนี้แบบว่าประทับใจนะเดี๋ยวสนามหน้าถ้ามีโอกาสก็ไปอีกนะครับแต่จะมีนิดนึงครับคือทุกๆคนที่จะมาลงสนามเนี่ยต้องมีชุดการ์ดนะอย่างน้อยต้องมีการ์ดนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็ซื้อชุดการ์ดตัวละ500กว่าบาทเองนะ500กว่าบาทเนี่ยเป็นชุดเกราะอะไรเงี้ยเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ดูนะครับแล้วก็เป็นสนับเข่านะครับใส่ลงสนามนะครับกับรองเท้าไอ safety ของเรานะครับ แต่หลายๆท่านก็จะมี racing suit เลยครับแต่ว่าก็เนาะ racing suit มันราคาแพงฮะ <laughs> เรางบไปถึงแล้วก็เอาแบบพอนิดนึงนะฮะมันก็พอแบบช่วย save เรานิดนึงถ้าเกิดอุบัติเหตุเนาะแล้วก็ด้วยความเร็วที่เราขี่มันก็ เต็มที่ของรถอะครับมันไม่เกิน200อะมันก็ได้แค่นั้นแหละ ก็ เดี๋ยวต้นปีหน้าก็จะมีการหยีรถเก่าวนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็งานหยีรถเก่าเนี่ยก็ ผมจะตั้งใจว่าจะลงแข่งนะครับในรอบในคลาสของ 400 ถึง 500 ซีซีนั่นเองนะฮะ เอ้ยไม่เกิน 400 ซีซีถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเราต้องไปดูรอบอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็จะลงแข่งในคลาสนี้เนาะก็น่าจะเป็นสนามนี้แหละ จะลงแข่งในมือใหม่นะครับถ้าเหมือนอ้างอิงจากกำหนดการปีแล้วเนี่ยก็จะมีค่าสมัครรุ่นละ 1,500 นะครับผมลงรุ่นนี้ก็จ่ายค่าสมัคร 1,500 นะครับแล้วก็มีค่า pit อีก 1,500 เนาะเดี๋ยวค่า pit เนี่ยเดี๋ยวอาจจะหารกับพี่มาศนะเพราะว่าคุยกับช่างมาศไว้ว่าเดี๋ยวเราจะลงด้วยกันแต่ว่าพี่มาศน่าจะลงคลาส150นะครับเดี๋ยวพี่มาศเอาตัว GSX 150 ไปลงเนาะ โอ้พูดเยอะก็เหนื่อยนะครับเนี่ย <laughs> คือผมตั้งใจยื้อคลิปให้ไปถึงลานจอดรถในห้างไงอีกนิดนึงเนี่ยรอไฟแดงพ้นไฟแดงก็เลี้ยวเข้าห้างก็ถึงลานจอดแล้วเนี่ยทุกคนอดใจรอนิดนึงนะ <laughs> มาหาเรื่องพูดแป๊บ อ๋อพูดถึงไอ้นี่ไอสนามนี้ก็พูดถึงเรื่องยางนิดนึงครับจริงๆผมมีคลิปยางแรกแยกไปแล้วแหละ ถ่ายแยกไว้อยู่นะแต่ไม่มั่นใจว่าไหนลงก่อนนะแต่คลิปยางน่าจะลงก่อนก็อธิบายสั้นๆนะก็ ยางดีครับ Battlax S22 ไม่ผิดหวังครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ใครใช้ยางเดิมติดรถหมดแล้วนะครับอยากจัดยางที่แบบว่าดีกว่า Rosso 3ผมแนะนำเลยนะครับ ผมว่าดีกว่า Rosso 3แล้วก็ดีกว่า Metzeler ที่ติดรถมาอีกนะฮะในล็อต2นะ ลองไปเลือกกันดูนะฮะ แต่ไม่ผิดหวังฮะ ยางนิ่มฮะได้ลงได้หมดขอบเลยนะฮะ แล้วก็จริงๆผมตั้งใจว่าจะพูดไอ การ เขาเลยนะแนะนำวิธีการใช้ speed 400 ในสนามนี้ของผมด้วยแต่ว่าผมกลัวคลิปมันจะยาวไปเดี๋ยวผมไปพูดแยกอีกทีนะแปลว่าผมจะอธิบายเลยนะครับว่าโค้งนี้เนี่ยที่ผมทำเวลาได้1นาที50วิเนี่ยโค้งนี้ผมใช้เกียร์ไหนนะครับผมเข้าความเร็วเท่าไหร่นะแล้วผมใช้ การเบรกยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวผมไปทำคลิปอธิบายแยกนะครับซึ่งมันก็จะเป็นผลลัพธ์ที่เราได้จากการเรียนนั่นเองนะฮะ เอาห้าง ไอ้ตรงลานจอดตรงนี้ผมจะไม่ค่อยจอดครับแต่ก่อนนะสมัยก่อนมาจอดแต่ตรงนี้แหละแต่ว่า ตอนนี้ไปจอดตัวนู่นเนี่ยครับข้างในดีกว่าเพราะว่ามันจะกว้างกว่านะครับแล้วก็มันแบบสะดวกกว่าอันนี้มันแคบๆไปหน่อยรถมันจอดเบียดกันแน่นนะ แต่เสียดายนะที่นี่แบบว่า เขาไอ้คาร์ดบิ๊กไอ้ตรงช่องบิ๊กไบค์อ่ะเขาให้เป็น500 ซีซีขึ้นไปนะครับ แล้วรถเรามันแค่400ไงมันก็เข้าไปจอดไม่ได้ไง เวลาจอดก็แอบเสียวๆอยู่เพราะว่า มันถ้าเกิดว่าคนมันเยอะจริงๆมันก็แน่นอยู่ครับลานจอดเนี่ยก็เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ห้างใหญ่มันเป็นธรรมดาที่รถจะเยอะ แต่ถ้าเป็นช่วงค่ำๆอย่างเงี้ยตอนนี้ทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยก็เริ่มบางแล้วล่ะ แต่ถ้าเป็นตอนแบบบ่ายๆ 3-4 โมงเงี้ยโอ้โห แน่น อ่ะโอเคครับเข้าสู่ช่วงปิดคลิปกันดีกว่าก็จะ ประมาณนี้แหละมาเล่าความประทับใจให้ฟังเนาะในงานนี้อะเนาะ ผมว่าเยี่ยมเลยนะ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากงานผมว่าผมโปรโมทให้เลยผมว่าผมเป็นงานที่ดีนะครับครูฝึกก็ดีเพื่อนร่วมทริปก็ดีนะเพื่อนร่วมงานก็ดีเนาะกลุ่มพี่ๆไทอัมแบบว่าก็คุณเป็นกันเองดีครับ คุยกันสนุกเลยแหละ ถ้าคุณไม่เป็น introvert มากเกินไปก็ ผมบอกเลยไปงานนี้ยังไงก็มีเพื่อนคุยนะสนุกแน่นอน จอดไหนจอดไหน เนี่ยนินจา400ก็ต้องจอดข้างนอกนะครับ SR 400ก็ต้องจอดข้างนอกนะฮะ <laughs> ตรงที่จอดบิ๊กไบค์ให้500 ซีซีขึ้นไปเท่านั้น โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ